เวลาจะส่งไปหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นชิ้นอย่างนี้ อ่ะ ลุย
ฝั่งนู้นจะเป็นตีนมัน ต้มจับไปเลย
เดี๋ยวรอด้วย โอเค ใส่เลย โอเคใส่แล้วไป
ข้างนี้ไปเลย ฝั่งนี้จะเป็นด้านบน มันก็จะมีที่สวมเข้าแบบนี้ สวมปึ๊บ กดเข้า แล้วก็ ทางนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีที่สวมมันจะมีเดือยเนี่ยเราจะทำไปให้แล้วแล้วก็จับเข้ายัดเข้าแล้วก็ เอาตัวนี้เข้ามาในร่องเนี่ย แล้วก็ตอกเข้าไป ตั้งลองดู
ประกอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเทสกันก่อน
เอาตั้งก่อนปึ๊บ ไม่เป็นไร เวลาเราจะติดตั้งก็ ด้านหน้าตัวนี้มันจะหันเข้ามาในบ้าน
มือจับ
มือจับเนี่ยหันเข้ามาในบ้าน แล้วก็ลองเลื่อนดูก่อน พอประกอบเสร็จก็ลองเลื่อนดู ติดตั้ง ก็เลื่อนถ้ามันเลื่อนดีหรือเปล่าว่ามันติดขัดอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิด